สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้อง มื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูวันนี้เป็นอาหารไทยง่ายๆ ค่ะ พี่น้อง จะพามาทำเห็ดหอมสดผัดน้ำมันหอยนะคะ เห็ดหอมบางคนก็จะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง แต่ยาวเฮ็ดให้ผู้เฒ่ากินค่ะ ก็เลยหั่นเป็นแผ่นบางๆ แบบนี้นะคะ พี่น้อง ก็จะมีกระเทียมนะคะ กระเทียมสับหยาบๆ ค่ะ พี่น้อง เห็ดหอมสดนี่ต้องใส่กระเทียมเยอะๆ เด้อค่ะ ค่อยสิแซ่บนะคะ ผู้ใดนะคะพี่น้อง เพื่อนๆ ผู้ใดบ่มักกลิ่นเนาะค่ะ กลิ่นของเขาอาจจะแรงนะคะพี่น้อง บางคนก็สิบ่ชอบนะคะ แนะนำว่าให้เอาไปลวกออกก่อนนะคะพี่น้อง น้ำหนึ่งค่อยเอามาผัดค่ะ บ่ซั้นมันสิกลิ่นแฮงนะคะ แต่ว่าอยู่นี่เขาเจ้าชอบแบบจั่งซี้ค่ะ ชอบแบบกลิ่นแฮงๆ ค่ะ อยู่นี่เขาเจ้าชอบแบบกลิ่นแฮงๆ ค่ะ พี่น้อง ก็เลยต้องเอาแบบนี้ค่ะ กล้องยาวคือบ่โฟกัสค่ะ โอ้ เอาละค่ะ ทีนี้ก่อนอื่นค่ะ ใส่กระเทียมแล้วก็น้ำมันลงไปค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ น้ำมันบ่ต้องหลายก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง เอาพอเคลือบๆ หรือติดกระทะก็ได้ค่ะ แต่ของยาวก็ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ โอ้ย 1 ช้อนชานะคะ ก็ประมาณ 1 ช้อนชาเลยค่ะพี่น้อง กว่าๆ เอาละค่ะ ผัดกระเทียมให้เหลืองเลยค่ะ มันฮ้อนไหมพี่น้อง ฮ้อนแล้วเฮ็ดให้เฮาเพลียค่ะ บางเทื่อคลิปอาหารอาจจะบ่คึกคัก บ่คึกคื้น คือช่วงหน้าหนาวหรือช่วงอันยามอื่นๆ นะคะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ฮ้อนอีหลีค่ะ ฮ้อนแล้วก็แล่นขึ้นแล่นลงค่ะพี่น้องนะคะ เป็นช่วงฤดูกาลของบุญบั้งไฟ แล้วก็ต่อเนื่องมาจากสงกรานต์นะคะพี่น้อง น้องๆ ป้าๆ แล้วก็กลับบ้านกันนะคะ ก็เปลี่ยนเวรกันนะคะ เดี๋ยวนี้รับช่วงตั้งแต่มีนา <laughs> กลับก่อนหมู่ค่ะพี่น้อง รับยาวเลยค่ะนะคะ หลังจากนั้นใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ นี่ค่ะ ผัดไฟกลางๆ แล้วก็เติมน้ำลงหน่อยนึงค่ะ เห็ดหอมนี่ต้องเติมน้ำลงเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง เพราะว่าหนึ่ง มันจะเฮ็ดให้เห็ดหอมเฮาสุก สองก็คือว่ามันจะไม่ขมนะคะ ถ้าเฮาบ่ได้ลวกก่อนเลยค่ะ บางคนนะคะ บางคนผัดเป็นหยังเห็ดหอมคือขม เพราะว่าความร้อนของไฟบ่ถึงค่ะพี่น้อง แล้วก็ให้น้ำนะคะ น้ำคลุกเคล้าเข้าไป แล้วก็น้ำใส่ส่ำใดมันก็ดูดเบิดเลยพี่น้อง เห็ดหอมมันจะดูดน้ำเบิดเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่เติมไปเรื่อยๆ ค่ะ นี่ค่ะ ใส่แบบนี้เลยค่ะ เพื่อให้เห็ดหอมสุกค่ะ เยาอยากให้กล้องได้กลิ่นนำเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ พอแต่ถูกความร้อนปุ๊บ เห็ดหอมเขาจะมีความหอมขึ้นมาเลยค่ะ บวกกับกระเทียมค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง นะคะ แล้วเติมน้ำลงไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเห็นใสๆไตๆแบบนี้ค่ะ บ่ทันได้สุกเด้อค่ะ อย่าฟ้าวเอาขึ้นค่ะ เราต้องผัดให้แบบว่าเห็ดหอมเฮาแบบเป็นสุกเบิดนะคะพี่น้อง บ่ได้เป็นไตๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าแบบนี้ผัดปั๊วป้าปั๊วป้าขึ้นแล้วก็ปรุงรสมันจะเฮ็ดให้ขม บางดอกก็สิขมนิดๆนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ใส่น้ำประมาณนี้เลยค่ะพี่น้อง บ่ต้องย้านว่ามันแกงเห็ดหรือผัดเห็ดนะคะพี่น้อง อันนี้คือผัดเห็ด แต่ว่าเดี๋ยวผัดไปเรื่อยๆ เห็ดมันจะดูดน้ำเข้าไปเองค่ะ นะคะ เมนูนี้ไม่แนะนำให้ทำเค็มเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าความเค็มสิเข้าไปในตัวเห็ดเบิด เฮาสิบ่ได้กลิ่นของเห็ดแล้วก็รสชาติของเห็ดค่ะ ต้องเอาแบบว่าพอนวลๆนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้ส่ำนี้ก็บ่ทันได้สุกใดพี่น้อง มันยุบซื่อๆค่ะ แต่บ่ทันได้สุกนะคะ ให้สังเกตดีๆค่ะ เติมน้ำอีกหน่อยค่ะ เดี๋ยวเยาผัดไปเรื่อยๆ ให้เห็ดหอมสุกก่อนค่ะ ค่ะพี่น้อง พอเห็ดหอมเฮาเริ่มสุกค่ะ เราก็จะทำการปรุงค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปเลยค่ะ ใส่พอมีรสชาติซื่อๆค่ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล ครึ่งช้อนโต๊ะเล็กค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ถ้าผู้ใดบ่อยากเสียเวลาในการผัดเลยค่ะพี่น้อง แนะนำให้เอาไปลวกก่อนเด้อ นี่ค่ะ โอ้ เป็นตาแซ่บมากเลยค่ะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวยังชิมรสกันค่ะ โอเคแล้วค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง เห็ดหอมนี่นะคะพี่น้อง เวลาเฮาเคี้ยวมันจะเป็นไตๆ กึดๆๆ แซ่บนะคะพี่น้อง เดี๋ยวลองเฮ็ดกินเฮ็ดอยากมาเด้อค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวยาวสิเทใส่จานให้เบิ่งค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ อาหารไทยง่ายๆ ค่ะพี่น้อง เห็ดหอมสดผัดน้ำมันหอย เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เราจะได้ความหอมของเห็ดหอมค่ะพี่น้อง ความนัวของน้ำมันหอยกับผงปรุงรสแล้วก็ซีอิ๊วนิดนึงค่ะ จะมีความหวานของน้ำตาลนิดๆ ค่ะ แล้วก็จะมีความกรึบของ เขาเอิ้นหยัง กระเทียมค่ะพี่น้อง แซ่บ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ เมนูนี้แนะนำว่าให้ใส่กระเทียมเยอะๆ ค่ะ เวลาเราตักกินนะคะ จะได้กินทั้งกระเทียมทั้งเห็ดหอมค่ะ แซ่บนะคะพี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่อยากให้ผัดโดนคือของเยาค่ะ แนะนำให้เอาไปลวกก่อนน้ำหนึ่งค่ะ หนึ่ง ลวกออกแล้วกลิ่นมันจะอ่อนลงค่ะ จะบ่แฮงนะคะ แต่สำหรับผู้ใดมักกินแฮงๆ นะ บ่ต้องลวกค่ะ ผัดโดนๆ คือเยาแหน่จักหน่อยนึงนะคะ เพื่อให้เห็ดหอมมันสุกทั่วถึง ถ้าเห็ดหอมสุกบ่ทั่วถึงนะคะ มันจะให้ความขม บางดอกก็จะขมนะคะพี่น้อง ให้สังเกตง่ายๆ เห็ดหอมสุกบ่สุกให้เบิ่งตรงกลาง นี่ค่ะ มันตรงกลางมันสีขาวๆ นะคะ อันนี้คือสุกเด้อค่ะพี่น้อง สุกแล้วก็บ่มีความขมเลยค่ะ เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้าพี่น้อง มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ เห็ดหอมสดผัดน้ำมันหอยจ้า